สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่มา อยู่ที่หน้าอมตะนคร ไปอมตะนู่นเลยเห็นไหม ตึกเขียวใหญ่ๆนะ วันนี้มีงานมาฝากเพื่อนๆสำหรับสายบู๊สายผจญภัยนะครับ นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเป็นหมอไม่ใช่เป็นพยาบาล นี่นะครับ เป็นความฝันของใครหลายคนเลยนะ รับสมัครงาน เจ้าหน้าที่ป้องกันและตอบโต้เหตุฉุกเฉิน สองเจ้าหน้าที่ขับรถดับเพลิงนะครับ อมตะ อะไรนะ Facility Service นะครับ รับเจ้าหน้าที่ป้องกันและตอบโต้เหตุฉุกเฉิน รับเจ้าหน้าที่ขับรถขับรถดับเพลิง หรือว่าพนักงานดับเพลิงนั่นเองนะครับในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะครับ ที่หลายคน ใฝ่ฝันเนี่ยนะอยากจะเป็นอ่ะผมเหมือนกันผมอยากจะเป็นเหมือนกันเนี่ย คุณสมบัติ รับเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปสามารถ ยืดหยุ่นเวลาในการทำงาน รายได้ดีมีค่าทำงานล่วงเวลา แล้วก็สวัสดิการดีนะครับ การพิจารณากรณีพิเศษ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ป้องกัน เคยมีประสบการณ์งานดับเพลิงหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ขับรถดับเพลิง มีใบอนุญาตขับขี่ประเภทที่สอง ทสอง หรือบสอง และมีประสบการณ์ขับรถบรรทุกขนาดใหญ่มากกว่าหนึ่งปี สมัครได้ด้วยตนเองที่อาคารอมตะเซอร์วิสเซ็นเตอร์จังหวัดชลบุรี สำนักงานอมตะซิตี้จังหวัดระยอง ส่วนงานพัฒนาและฝึกอบรมฝ่ายความปลอดภัยและความมั่นคง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ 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 เจ็ด และ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ ห้า นี่แหละ เป็นงานที่ ผมเนี่ยคนหนึ่งผมอยากเป็นมากเลย งานดับเพลิง ผมผมคิดว่ามันบู๊ดีครับ ชอบดีมันบู๊ดี เนี่ยอยากเป็นมากเลย มามามาย้ำมาย้ำกันอีกรอบหนึ่ง เพศชายนะครับอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปี การศึกษาม สาม ขึ้นไป สามารถยืดหยุ่นเวลาการทำงานได้รายได้ดีมีค่าทำงานล่วงเวลาสวัสดิการดีครับ แต่งานดับเพลิงก็ต้องเป็นคนที่มีความเสียสละในตัวนะ ต้องเป็นคนที่มีความเสียสละในตัวนะครับ ชอบงานบริการชอบงานช่วยเหลือ กับเพื่อนมนุษย์นะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเหตุแต่ละครั้งนี่มันเสี่ยงอันตรายมาก แต่ถ้าเป็นงานที่เราชอบเราก็ทำได้เนาะ อย่างเช่นผมผมก็ชอบอยู่แล้วเนาะ เสี่ยงเสี่ยงเงี้ยชอบดี นะครับโอเค ถ้าสนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับ หรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของฮีโร่ได้เดี๋ยวฮีโร่จะมาตอบให้นะครับหรือว่า ถ้าอยากรู้อะไรจริงๆก็สามารถโทรสอบถามข้างล่างเลย หรือจะให้ฮีโร่เข้าไปถามที่ดับเพลิงก็ได้นะครับถ้าอยากรู้นะครับ โอเควันนี้นะครับสำหรับใครหลายคนที่อยากเป็นนักดับเพลิง ก็ตามนี้นะครับรายละเอียด สามารถโทรมาสอบถามมาสมัคร งาน สามารถโทรสอบถามได้ก่อนมาก่อนก็ได้นะครับว่าตำแหน่งว่างอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ารายละเอียดอาจจะไม่ครบเนาะต้องลองลองมาโทรมาสอบถามเองแล้วกัน จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้ว ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการ กดไลค์ กด ให้กำลังใจนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับคลิปกับ กับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับเขาจะได้ดู เออเราเรารู้คนเดียวแต่เพื่อนๆไม่รู้อย่างเงี้ย ญาติเราไม่รู้อย่างเงี้ยก็เสียดายเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้กับงานดับเพลิงนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ